อื่นไว้ร้านนั้นสิลงมาหาไปแต่เช้า
อ้ำอ้ำ
ยามันวะยามันไปยามันก็ได้มันกำลังออก
เห็ดกอเห็ดไข่ครับผม อันนี้เห็ด
เฮ็ดดิน
เห็ดดิน อันนี้เห็ด
เห็ดดอนนี่มันงาม
อันนี้เห็ดไข่
ดงผู้ดินนี่ มันงามกระเทิงมันบ่มีขี้ดินแล้วล่างบ่ยาก
เห็นหาอย่างอยู่หัน
แต่แน่มองดูเบื่อ
อันนี้เห็ดเห็ดหยังก็ อันนี้เห็ดหยังแม่
เห็ดละโงก
เห็นละโงก
เห็ดละโงก
เห็นดอกเดียว
อืมอันนี้เห็ดบอ อันนี้เห็ดสี
ไปแล้วว่าให้มัน
ก็ละโงกหินบ่
เศร้าฝนเงิน
เอานี่งามงามๆมีแต่ดอกงามๆครับผม อูเท่เลย
มันงามเฮ็ดดง
อันนี้แป๊ะขี้ดินอยู่เลยดอกแดง
เฮ็ดจังไดกับบ่มุนเฮ็ดดงนี่
มื้ออื่นเอากระตาด้วยนั่นไป
เอากระตาแน่นั่นไปนำ
นี่นี่นี่เก็บใจ
ค่าได้เต็มตาได้อยู่ได้
อันเฮ็ดไข่
นี่เห็ดไข่
ๆนี่นี่
อ๋อนี่เห็ดไข่
ไข่
อันเฮ็ด
โอ้ถ้าข่อยไปเก็บเห็ดนี่บ่ฮู้เห็ด
อันนี้เราข่อยยังบ่นึกว่ามันกินบ่ได้แม่กินได้อยู่บ่สั่น
เฮ็ดไข่
เฮี้ยงกันลองซองอยู่
ก็เห็ดไข่มันก็ออกเป็นหมู่
ติเดี๋ยวมันล่างพี่น้องปะปะด้วนไปเก็บเห็ดมาเล็กหน่อยกินเขาว
ก่อนนะอืมดีใจหลายมากินข้าวกันลงมาแล้ว
กินข้าวกินข้าว
แน่เอาเป็นหนัง
กินข้าว
มา
ไปกินข้าวมาต่อไป
อืม
เอา
เอาเอา
ผ้าเขามากวนแม่แม่กำลังแพ็คของอยู่
ดื้อดื้อกูบ่ดื้อ
เอาหัวไหม
กูบ่ดื้อ
ไปหอดใส่ละ
อืม
คือว่าสิขึ้นไป
มาเร็ว
ถ้ากินเขาได้แม่
มาเร็ว
แอะเฮ็ดเร็ว
มากินข้าวเร็วมามาให้ไม้ก่อน
จัดการแล้ว
มาไม้ก่อนไม้ไม้
ไม่ไม่ป้อนป้อนป้อน
ขึ้นมาตรงครับก่อน
ไม่ป้อน
พร้อมเนี่ย
ให้ไม้ก่อนเออเดี๋ยวจังเขาอ่า
สวยสวยอ่ะสวยค่ะสวย
เก่ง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 
สวยก่อน
สวยค่ะ
สวย
อืม
เขาเห็นพอวน
ส่วนอุ้ยรับตายิ้มรับตา มาเด้อมาเด้อ
ไปไปกินข้าวกับแม่ไป กินข้าวกับแม่ได้ลูกไป
แม่แม่
เอาทางนี้ทางนี้
นอนเพิ่งตื่น
เออนั่นไง
อืม
นาย
เอื้อย
นาย
เรื่อยตัว
เอื้อย
แย่วะ
เออเอื้อย
อืม
ให้พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อกันน่ะพ่อ
หนึ่งเขาก็เดินแต่แล้วไปหุ่น
ว่าจะได้บ่เขา
ฮะ
ว่าจะได้พ่อเขาบ่
ตกจะตีสี่ผมจะตีสามแล้ว
มาเล่นกับยายกับศิลาเรื่องจังซี่พอดีมาเห็นยายกินข้าวพอดีพี่น้อง
มันสิบ่หูเมียขึ้นจักเสียจังได
โอ้ยผู้ใดสิลูกไปหนึ่งเนาะเด้อปานนั่น
นี่นี่นอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่นก็มาเล่นน้ำยาย
เอาไว้ ย่าง
แม่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ทุจ้ายังลูกทุจ้ายัง ทุจ้าทุจ้า อิหยัง ทุจ้าก่อน
ลงมามื้อแลงมันจังไปพุ่นฮอด
อ๋อ
เขาเก็บเห็ดซะก่อนจังไปบ้าน
ไปให้หนังเหรอ
เราไปบ้านให้ยังเราก็ออกไปเลยล่ะเนาะ
ฮะ
มันบ่ได้พาเข้าบ้านเด้มันออกไปเลยเด้นี่
อืม
จ้าแม่เอาเอาเอา
มองมองมองเห็ดไป เอียงทะเลทะเล
เออแม่คนนี้ เอามาเกาหัวให้แน่ขั้นขั้น มาพี่มาพี่มาพี่
น้ำปักหัวของมนทาน
เก็บ
อันนี้อ่ะ
เก็บแปวแปวแล้วแม่
นี่
แซ่บบ่
นี่
แซ่บบ่ไม่เงี้ยนั่นเลย
นี่
เห็นม่วนนั่นกูว่ามันเฮ็ด
อันนี้
แปว
แล้ว
แปวเว้น แปวเว้นเร็ว
อืม
นี่เอาเอาใส่แว่น
ทำยา
มึงยาง
นี่มาใส่แว่นตา
แซ่บเดียว
ถ้ายาแล้วบ่
เร็ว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 
กินได้ทั้งท่าน
มันหยาดกูเอา
แม่มาแล้วแม่ ยืน
พี่พี่หนมเขา
หยอก พุ่น
พี่หนมเขา หนมเขา อารมณ์เขา
ยิ้มหวานก่อน
เขาหอมกันหอมกันไม่ให้หอมกัน ทางนี้น้ำทางนี้น้ำหอมแม่บาดหอมแม่หอมแม่
บอกบอกบอกมันหอมบอกมันหอม เออ
ทางนี้ทางนี้
ถ้าจะกิน
ทางนี้โอ้ยกูบาปเลยนอนบ่มี มันถุงเปล่า โอ้กูได้โตได้ป่ะ
มันบ่กินดอก มันบ่กินดอกมันเล่นซื่อ
มันถุงเปล่าอีหล่ะ
ป้านวลไปเก็บเห็ดมาก็ได้พอแกงนี่แหละพี่น้อง
มันถุงเปล่า
มื้อนี้
อิ่มหรอบ่
ได้พอแกงเห็ดกอเห็ดไข่
เอาบ่น่ะ
มันคนหลาย
เอาไปแกง ล้างออกดีๆครับผม
ไปดงใกล้ๆบ้านมันคนหลาย
ลางคนเขาเจ้าก็เก็บขาย
โอ้ยแต่เข้าเจ้าอยู่บ้านเข้าเจ้าเข้าเจ้าก็
เขาเจ้าเก็บขายเขาเจ้าบ้านใกล้เขาเจ้าออกมาเจ้าพระเจ้าเที่ยว
ออกมาเก็บ
เก็บขายเก็บแลก
แล้ว
เขาเจ้า
เขา
มาไต่เอา
เก็บ
ก็มี
แล้ว
ขาย
อืมเก็บขายเก็บแลบเขา
เอาเก็บมากิน
อยู่ในกระปุกในตู้ก็มีอีก
นี่ เห็ดปวกพี่น้อง
อืมนั่นแหละเฮ็ดปัวนี่ดอก
นี่ อืมนี่เห็ดปวก
ตอนแรกนึกว่ามันมันกินอะไรได้เห็ดอันนี้เห็นน่ะดวนเก็บเอาได้เลยเก็บเออโอ
อ๋อแม่นเอาหน้าได้นี่
้
นี่จะดอก
อันนี้เห็นนางงัวใหญ่ได้บี
ดอกพอดีงามๆ แกง
บอก
เออนั่นที่มึงเอานั่น
แซ่บๆครับผม
อื
เดี๋ยว
ม
ดอกมันจุ่มจุ่มแห้งเหลืองเหลือง
ยาก็สิตัดนี่ออก
เฮ็ดดงนี่มันแกงแซ่บ
ดอกง้อใหญ่อัน
นางงัวใหญ่
มันบ่เป็นจังซี่บาดนี้กูถิ่มเบิด
เด้
อืม
ใส่อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เคลียร์เป็นใครเป็นใครอยู่เนาะ
กินไม่ได้
มันขืนน้ำปลาอันนั้น เออเออ
เห็นเย็น
อืม เอามากินอะไรนะ แม่กินแล้วบ่กินได้กินน้ำ
น้ำกินน้ำ
นี่นี่ ไปกินน้ำปลาเร็ว
พี่พี่พี่ไปกินน้ำป่าไป
ที่เขาท่านได้กินน้ำอยู่
กินน้ำ
คนบ่มึน
ขอบคุณ หาเท่านั้นจะคว้าไปสิยัง
จะเอาไปทิ้งขยะลูกกวาดกวาดลง
มันตกอยู่แล้ว
ไปเก็บเห็ดมา
ยวกไป ยวกไป
มันอมน้ำเนี่ยปะนวลเรา
มา
ผมน่ะยวก
ยำ
มามา
อืม
มันคือกันที่แม่ อายุไปยุกไป
ตัวแทนเนาะ
อืมเห็นป่ะ
ยุก
ฮึดเลยลูก
นั่นเห็นป่ะนั่น
ฮึด
แน่มึงแต่ปากหลุด
อ่า
เนี่ยมึงแต่ปากโหลดยากับหลาน
แน่มึงแต่ปากมาคือกันปานไหน
มาบ่เห็นเย่ยเย่ยไปซื้อเขาวเย่ยไปซื้อเขาว
ไทยสประบัน
บ่ปูเอิ้นไปก็บ่ไป นอนอยู่ผู้เดียว
เห็นอยู่ผู้เดียวสิว่าเขาไปใส่นอสิคนนั่นเนาะ
เออ
บาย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 
ไปเอาเป๊ปซี่น้ำต่อไหมบีเอาไหมบี
บรรยากาศ
เอาไปเมบีเอาเอาไปเมบีเอาเมบีให้กินแล้วคุณไหม
อีหลาอย่ากินเด้อ
เมบีไหมอืม
ขอบคุณค่ะมาจุ๊บกัน
อืมรู้จักเอาของให้
เอาหอมแม่หอมแม่ก่อนหอมแม่ก่อน
เดี๋ยวก็มาบุญนี่เอ
หอมแม่
อ
มันอยาก
พี่เน่ พี่เน่พี่เน่นี่
กินเมื่อไรลูกอันนี้
บ่
พูดไม่กินลูกไปลูกไป
นี่
อืมแล้วเอากิน
อันนี้จะไม่เจ็บท้อง
ผู้ใดลงไปเขาแน่นี่
เร็วเร็ว
อื
แจ๋ว
ม
เอา
เจ็ดอย่าง
นาดวน
มันกินบ่ได้
อีแอวนา
เอา
แล้วเรากินขนมอ่ะ
ดวนคอยอีบีอีทองใสอีนก
อันนี้ไม่กินบ่ได้มันสิเก็บท้องลูกมังแม่ขายขนมให้
บ้านเฮาก็เต็มอยู่ผุนอยู่
นั่นนั่นไปเอาน้ำไปเอาน้ำน้ำปลานวล
บ้านเฮาก็เต็มอยู่ผุนอยู่
พี่พี่มาเอาอีกใหญ่มาเอาอีกใหญ่
อืม
เครียดแล้ว
นี่
มัด
เฮ็ดบ่ล่ะเฮ็ดบ่ลูก
พี่พี่มาพี่ นั่น
บาด
อืมอืม
เฮ็ดกินบ่ได้
อีแอวอีแอวเห็นหมูดินมันก็ดินดิ
เออ บ่มีคนอยู่เฮียนได้น่ะ บอกผัวผัวสิไปไล่ด่างปิดเฮียนเลยยายแพงว่าซั่น
กินบ่ได้ลูกมันกินบ่ได้เออ เบิ่งแม่เอาน้ำให้เอาขวดน้ำมา
อีตู่เขาพ่อแล้วเขาเลยบ่ไป
นี่มากินน้ำยัง
น่ะน่ะ
ไปไปก่อนพี่น้อง
เขาไปไล่ด่าง
ไหม
พานี่เนี่ยมาเล่น
แต่เขาไม่ได้ตู่นะกินเห็ดดอน
เมืองปะนวลเก็บเห็ดมา
เออ
สวัสดีครับ
ผู้เดียวมันก็ไป